สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ P.Pattaya นะครับ คลิป 2 แห่งปีนะครับ วันนี้ 2 มกราคม 2564 แล้วนะครับ ผ่านปีใหม่มาหยกๆเลยนะครับ วันนี้ช่องของผมก็จะมีสาระเล็กๆน้อยๆนะครับ มาฝากคุณผู้ชมนะครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับ ผักอยู่เบื้องหน้านะครับ รู้จักนะครับ อันแรกคือกระเพรานะครับ กระเพราจากสวนบ้าน P.Pattaya นี่เองนะครับ ปกติถ้าเราเก็บมาปุ๊บไม่ได้ผัดกระเพราปั๊บ มันก็จะเหี่ยวนะครับ นี่เราตัดขวดพลาสติกนะฮะ ขวดน้ำดื่มนี่แหละไม่ได้ใช้ก็เอามาใส่นะครับ แล้วก็แช่ เอาก้านมาแช่ไว้นะครับ นี่หลายวันแล้วนะครับเนี่ย ไม่เหี่ยวเลยนะครับ นี่นะครับคือกระเพรานะครับ ก็เก็บมาจากสวนนะครับ ถัดมาจากกระเพราก็จะเป็นผักชีใบหยักนะครับ นี่นะครับ ผักชีใบหยักนะครับ เก็บมาจากสวนวันเดียวกันเลยนะครับ ก็เอามาแช่น้ำไว้นะครับ โดยไม่ต้องเข้าตู้เย็นนะครับ มันก็จะไม่เหี่ยวนะครับ นี่คือ 2 อย่างแล้วนะครับ ถัดไปก็จะเป็นมะตูมแขกนะเนี่ยนะครับมะตูมแขกหรือว่ามะตูมซาอุนะครับ ปลูกไว้ที่สวนหนึ่งต้นนะครับ โอ้แต่ก็อร่อยมากๆนะครับ กินกับลาบเนี่ยฮะอันนี้ก็มาเก็บไว้ในวันเดียวกันนะครับ แช่ไว้ในวันเดียวกันนะครับ ไม่มีเหี่ยวเลยนะครับคุณผู้ชมครับสองสิ่งนี้นะครับสามสิ่งสิเนาะนี่นะครับ สดเลยนะครับ เขียวสดเลยนะครับ ก็เลยเห็นมันเอ้ย เอาไว้ที่ครัวแล้วยังไม่มีการเหี่ยวนะครับ ก็เลยอยากจะมาแชร์นะครับกับ FC ช่องของผมนะครับ ว่านี่ลองเก็บมานะครับ มีกะเพราลองเก็บมาไว้นะครับเผื่อจะได้ผัดหลายๆมื้อนะครับ ประหยัดได้นะครับเลยไม่ต้องไปตลาดเลยนะครับ ไม่ต้องซื้อ 10-20 บาท ช่วงนี้ประหยัดได้ก็ควรประหยัดนะครับ วิกฤตโควิด -19 กลับมาแล้วล็อกซอนนี่ก็หนักกว่าเดิมนะครับ ยังไงก็หมั่นดูแลสุขภาพของทุกๆท่านด้วยนะครับ ไม่ประมาทกาดไม่ตก มีแมสติดตัวไว้ตลอดเวลาก็ดีนะครับหมั่นล้างมือนะครับ จับอะไรก็ล้างมือนะครับ ตื่นเช้ามาก็กลั้วคอด้วยน้ำเกลือ ผสมน้ำอุ่นๆนะครับ แล้วก็ทำน้ำมะนาวดื่มนะครับ ผสมน้ำร้อนนะครับ ดื่มน้ำร้อนก็จะดีนะครับ วันนี้เป็นคลิปที่ 2 ของปีแล้วนะครับ เมื่อวานก็ทำเป็น 1 คลิปไป สวัสดีปีใหม่นะครับ นี่ก็คลิปที่2เนี่ยสักพักก็จะเข้าสวนนะครับ วันนี้กะจะไปปลูกผักชีในกระถางนะครับ ติดตามคลิปของผมไปเรื่อยๆนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีปีใหม่อีกครั้งครับ เมียนประเมียนประแปลว่ามีเงินมีเงินนะครับ โชคเจียเนอะบัดเนอะโชคดีครับ สวัสดีครับ